ไผ่ซางหม่นยาว 2 เมตรค่ะ ชุดนี้ต้นสมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมสำหรับการลงปลูก รากแน่นถุงค่ะ รากเขาดีแล้ว แน่นถุงจนทะลุออกมาข้างนอกเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจ ต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่น หรือไผ่สายพันธุ์อื่นๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามสวนค่ะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ